มีหลุมยุบขึ้นมาชาวบ้านก็เลยมีความคติความเชื่อว่าเป็น หลุม เป็นหลุม เป็นปล่องพญานาคนะครับ เป็นปล่องพญานาค ความเชื่อมโยงจากหนองขอนหรือว่างูใหญ่ก็เรียกเป็นปล่องพญานาคตามคติความเชื่อ อันนี้เป็นเชื่อความเชื่อของส่วนบุคคล
ตาเอ้ยไปบอกเลขนี่มันทุกข์มันยากสะดอก
เด้อเด้อ โมแมนมาเบิ่งอันนี้เลยปุ้งเนี่ยเนี่ยกำลังกำลังซากันอยู่เนี่ยอันนี้แล้วหลุมเอ่อหลุมพญานาค
ไปบอกเลขเขาบอกไว้
อ่าความคติความเชื่อต่างๆนานาจะเป็นปล่องพญานาค อ่าปล่องพญานาคนะครับพญานาค เพราะว่าตำนานของ หนองขอนแห่งนี้ มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยกว่าไร่ ที่เป็นสระน้ำอยู่ด้านหลังศาลา การทำบุญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับจะชาวบ้านจะออกมาทำบุญที่นี่บ้านหนองทองหลาง หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่เก้า แล้วก็ปรากฏว่ามีหลุมยุบอยู่ตรง ที่พระประกอบพิธีเพราะอันนี้ก็ทำเป็นเจดีย์พระทราย มีหลุมยุบตัวนี้ก็ มันมีความเชื่อมโยงกับตำนานหนองขอนว่าสมัยโบราณ ก่อนที่เขาจะมาตั้งบ้านเรือนอยู่ณสถานที่บ้านทองหลางนี่ก็จะ มีพ่อค้าวานิชในการ มาพักแรมอาศัยอยู่ข้างหนองน้ำหนองขอนแห่งนี้นะ ก็จะมีปรากฏการณ์ว่ามีงูใหญ่ เป็นขอนไม้เขาก็เลยให้ ให้คน คนไหนก็ดูแลบางคนก็ออกไปหาฟืนบางคนก็ออกไป หา ดูลาดราวใน แถบใกล้เคียงเพื่อจะ มาทำอาหาร และปรากฏว่ามีขอนไม้ขอนหนึ่ง อยู่ใกล้ๆคนที่ เฝ้าเกวียนนั้น เฝ้าของนั้นก็เลยได้หุงข้าวก็เอาขอนไม้ใหญ่นั้นมาเป็น ข้างข้างๆไว้เป็น หมอนรองหม้อข้าว ปรากฏว่า อพอจ่อไฟขึ้นเอาข้าวตั้งลง ขอนไม้นั้นเคลื่อนตัวออกกลายเป็นงูใหญ่เลื้อยออกไป ก็เลยได้มีประวัติมีความเป็นมาของ หนองแห่งนี้ เป็นหนองขอน เขาเรียกหนองขอนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะว่ามัน แต่งูจากการที่เห็นขอนไม้ใหญ่เลยกลายเป็นงูใหญ่ก็เรียกว่าหนองขอน แล้วก็พ่อปู่แห่งนี้ก็มีการขุดลอกในปี ประมาณสิบ ยี่สิบปีมาแล้ว ก็ เข้ามาขุดลอกไม่มีเอ่อและเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย จึงได้มาบนบานศาลกล่าวแล้วก็มาสร้าง สร้าง ปู่หนองขอนให้ตั้ง และก็ศาลาแห่งนี้ก็มีการสร้าง ไว้เพื่อจะทำ กิจกรรมทาง ส่วนรวมทางสงฆ์ในวันสงกรานต์ วันที่สิบสามเมษายนในวันมา ถวายภัตตาหารเพลพระแล้วก็ประกาศ ให้เป็นวันสงกรานต์ แล้วก็ปรากฏความเชื่อมโยงกันระหว่างนี้ก็มีหลุมยุบขึ้นมาชาวบ้านก็เลยมีความคติความเชื่อว่าเป็น หลุม เป็นหลุม เป็นปล่องพญานาคนะครับ เป็นปล่องพญานาค ความเชื่อมโยงจากหนองขอนหรือว่างูใหญ่ก็เรียกเป็นปล่องพญานาคตามคติความเชื่อ อันนี้เป็นเชื่อความเชื่อของส่วนบุคคล จึงได้ จึงได้มาถ่าย มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็จากนี้เข้าไปบ้านหนองขอนก็ประมาณโล หนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลมอง จากเส้นทางเส้นนี้ไปหนึ่งกิโลแล้วก็เส้นทางจากตรงนี้ไปวัด วัดป่าหนองขอนนะครับ วัดป่าหนองขอนที่มองเห็นซุ้มประตูอยู่นั้นก็ประมาณสัก สามร้อยเมตรสามร้อยเมตรแล้วก็เส้นทางนี้ก็ไปในหมู่บ้านประมาณ กิโลกว่าๆประมาณกิโลหลวงหรือว่ากิโลประมาณพัน พันเมตรพันพันกว่าๆประมาณกิโลกว่าๆนิดๆรวมๆแล้วก็จากวัดป่าหนองขอนไปในหมู่บ้านก็ประมาณกิโลครึ่ง ไม่ถึงสองโลนะฮะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าปู่ปู่หนองขอน ชาวบ้านเขาเรียกว่าปู่หนองขอน อ่า แล้วก็มีหลุมพญานาคนะครับมีหลุมพญานาค อ่าถ้าปรากฏการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าดินยุบ หลุมยุบ ดินยุบหรือหลุมยุบแต่ยุบเนี่ยมันมันแปลกพิสดารตรงหนึ่งที่ว่ามีความมนมีความ กลมลงไปอืม เออแบบดูแล้วมันแปลกตา เออแปลกตามาก เพิ่งเป็น ไม่นานมานี้เองนะฮะ อันนี้คติตามคติความเชื่อ แล้วแต่ใครจะเชื่อแต่คติความเชื่อของชาวบ้านเป็นเช่นนั้นเอง ก็ จึงได้มาถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายทำให้ฟังให้ให้ดูนะครับจึงได้พากันมา ทำแล้วก็มา นี่นะครับปล่องพญานาค ปากปล่องเล็กๆแต่ข้างข้างล่างจะกว้างใหญ่ อืม นี่บล็อกที่เขามากันไว้มันลอยมันหล่นลงไป อืม นี่ก็พ่อ ปู่หนองขอน ตามคติความเชื่อของชาวบ้านให้ทำไม่ดีไม่งาม เดินผ่านไม่เคารพ ก็จะมี อันทักท้วงติงได้ อันนี้ก็เป็นคติความเชื่อของ ชาวบ้านหนองขอนมีมา ตั้งนมนานเพราะว่าเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ และหนองน้ำแห่งนี้ที่ได้กล่าวประวัติไปแล้ว เพราะว่าเป็นหนองน้ำกว้างขวาง มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยกว่าไร่ เป็นหนองน้ำใหญ่เดี๋ยวนี้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์ ทำเป็น สระน้ำใหญ่ใช้ เป็นน้ำดื่มนะเออใช้เป็นน้ำใช้ของประปา ทำเป็นประปาของอบต มาดำเนินการ กำลังตกแต่งให้ พ่อปู่นาคราช โอ้ เอา นี่ก็ถือว่าเป็น เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสวยงามสวยงาม สาธุสาธุก็อนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุนาโคนาคะคมโน โกนาคมโนสาธุสาธุโกนาคมโน สาธุสาธุ